อยากรู้ไหมว่าผมเป็นใคร โดนกูหลอกขายของแน่ สวัสดีครับคุณผู้ชม แจ็คเองครับ แจ็คเด็กเวรครับผม <laughs> ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่พิมพ์ผิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย เป็นผมเองครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมแคมเปญนะครับกับทาง LEO นะครับซึ่งต้องบอกว่าดีใจมากๆ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาแบบถ่ายทำในโฆษณาตัวเนี้ยนะครับผมเป็นอะไรที่ มันแล้วก็สนุกมากๆครับผม ตอนเขาติดต่อมาถ้าความเป็นจริงเลยเขาบอกว่ามีร้องเพลงจีบคุณอิง ก็รับเพราะว่า Ink waruntorn นะครับคุณอิงเนี่ยคือเป็นขวัญใจผู้หญิงที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหยาบคายนะ ในตัวแบบเวลาเล่นผลงานต่างๆอะไรเงี้ยแต่คุณอิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมรู้สึกว่าไม่หยาบคายเลย แคมเปญเนี้ยมันเป็นอะไรที่ แต่ละคนน่ะเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลยผมนี่คือแบบธรรมดาเลยนะ แล้วผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกแก๊งนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพีทนะครับ แล้วก็คุณก้าวนะฮะ แล้วก็คุณอิงอีก แล้วก็มีวง Three Man Down Tilly Bird อีกนะฮะ ก็คือแบบทุกคนแบบจัดเต็มมากๆ เอ็กต้า LEO ก็สวยทุกคนเลย โฆษณาเนี้ยเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากๆ แล้วเรารู้สึกว่าพวกเราทั้งหมดเลยเนี่ยเราทำกันแบบ เต็มที่ทำถึงแล้วก็มันจริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบให้เกียรติเรามากๆซึ่งเราก็พูดตรงๆ คือเราก็เพิ่งเริ่มเข้ามา แล้วก็เราประทับใจมาก แล้วก็แบบมันดีมากๆอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบบอกต่อว่าแบบเฮ้ย ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจอกันได้ แล้วก็แบบมาแก้วแดงชนกันได้ครับผม แต่ละคนนะครับนักแสดงในแคมเปญนี้นะฮะก็จะมีเจอเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็เจอตามงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างคุณ Kao jirayu เนี่ยคุณ Peach Pachara เนี่ยก็จะเจอบ่อย คุณพีทนี่ก็เคยไปออนเซ็นด้วยกันก็เคยเห็นของคุณพีทแล้วคุณพีทก็จะไม่กล้าอะไรกับเรามากเพราะว่าคุณพีทก็จะเกรงใจ แต่อีกอันหนึ่งก็ไอ้ก้าวเนี่ยไอ้ก้าวนี่ก็น่ารักไอ้ก้าวนี่ก็จะเจอตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็จะร่วมงานกันแต่ตอนนี้เขาจะเป็นแนววากหน่อย มันไม่ค่อยพูดมันจะเจ็บคอไงเพราะว่ามันไปร้องเป็นนักร้องแล้ว แล้วก็วันที่ไปถ่ายเนี่ย ทุกคนอ่ะต่อให้มึงจะมีอุปสรรคอย่าง Three Man Down ก็เจ็บแขนเนี่ย แต่มึงก็ยังอยากชนแก้วกับกูอ่ะในเรื่องนะ แล้วก็ชีวิตจริงด้วยนะ ก็คืออย่างไอ้ก้าวเนี่ยก็ขาเจ็บไปเตะบอลอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบเต็มที่กับการถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยพวกนี้แม่งของจริงว่ะอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างของผมเนี่ยแค่เป็นรองช้ำเนี่ยผมก็ไม่รับงานแล้วนะ เพราะว่ากลัว <laughs> ขี้กลัวแต่ไอ้พวกนั้นแม่งสุด แต่ผมพยายามจะทำแบบพวกเขาให้มันแบบให้มันเก๋าหน่อย แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับอีกคนนึงก็คือ Tilly Bird เขาคุยกับเราด้วยแบบ ตกใจเลยดีใจนะที่เขาคุยกับเราเพราะว่าเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็เรียกผมพี่นะอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่อยากเป็นพี่เราก็แบบ <laughs> อยากเป็นเด็กอยู่แล้วก็ได้คุยแล้วก็Three Man Down ก็ได้มีโอกาสเคยเจอกันตามงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อีกคนหนึ่งที่ประทับใจก็คือคุณ Ink waruntorn ก็คือแบบ รับเพราะว่าเขาเลยนะแต่ไม่กล้าคุยเขาก็จะใส่ เสื้อสีแดงแล้วก็กางเกงขายาวแล้วเราก็แบบเขินๆไม่กล้าสบตาครับจะเขินหน่อยแต่ถามว่ามีแอบมองเอ็กต้าเยอะไหมกว่าอิงมีเยอะเยอะกว่าเพราะว่าเอ็กต้าแจ่มมากใน LEO บทผมเนี่ยนะครับก็ผู้กำกับเนี่ยเขาก็จะแยกกันสองกองเนาะแล้วก็เขาก็จะ ใส่ความอารมณ์เป็นแบบเราคิดถึงมันอะคิดถึงมันจริงๆอะแล้วแบบว่าไอ้แก้วสีแดงอันเนี้ยเป็นแก้วแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์มึงต้องแบบ มามันด้วยกันแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันคือความสนุก hang out กับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยฝากด้วยนะครับผมยังไงนะฮะก็เป็นผลงานที่เป็นโปรเจกต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับของทางแคมเปญของ LEO นะฮะต่อไปนี้นะครับผมเห็นพวกเราที่ไหนนะครับให้นึกถึงความมันนะครับแล้วถ้านึกถึงความมันนะครับให้นึกถึง LEO